ครับก็สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ วันนี้จะนำประวัติความเป็นมาของไอ้ไข่ หรือตาไข่เด็กวัดเจดีย์มาฝากนะครับ ก่อนฟังประวัติของไอ้ไข่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และกดกดกระดิ่งติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการ หาสิ่งดีๆมาฝากนะครับ ครับก็ไปฟังประวัติกันเลยดีกว่านะครับ นับถอยหลังไปเกือบราวๆสามร้อยปี ครั้งกรุงศรีอยุธยาเป็น ราชธานี หรือเมืองหลวงนะครับ มีเถระแห่งดินแดนศรีวิชัย ผู้คนต่างเรียกขานท่านในนาม หลวงปู่ทวด ได้เดินทางธุดงค์ มุ่งสู่เมืองหลวงเมืองหลวงที่ว่านี้ก็คืออยุธยานะครับ ครั้นมาถึงสถานที่ถิ่น วัดเจดีย์ ด้วยมีสหายธรรมผู้เรียนวิชาธรรมยังเมืองนคร มีนามว่าขรัวทอง เลยถือโอกาสแวะเยี่ยมเยือน ไม่เคยลืมว่าท่านมีสหาย ซึ่งเป็นสมภารเจ้าวัดอยู่ ในการนั้นหลวงปู่ทวดเองได้นำพาเด็กชาย ตั้งใจว่าจะให้ปรนนิบัติรับใช้ แต่ด้วยเห็นว่าสถานที่นี้ต่อไป จะเจริญรุ่งเรือง จึงบอกเด็กชายผู้นั้นว่า เจ้าจงอยู่ที่นี่เถิด ต่อไปภายภาคหน้า จะเกิดผลดีกับตัวเจ้า เจ้าจงเฝ้าดูและเฝ้ารอคำทำนาย ของเรา และให้มันเรียนศึกษา ศึกษาพระธรรม แล้วกำชับเพื่อนธรรมเพื่อนธรรมที่ว่านี้ก็คือสมภาร วัดเจดีย์ก็คือขรัวทอง ขอฝากเด็กชายผู้นี้ด้วย จากนั้นท่านก็เดินทางธุดงค์ต่อไปยังอยุธยา เด็กชายจึงกลับกลายเป็นเด็กวัดเจดีย์ นับจากนั้นเป็นต้นมา จึงมีเรื่องราวในตำนาน ในเมืองนครศรีธรรมราช กล่าวถึงว่า เหตุการณ์ครั้นเจ้าพระยาคืนเมือง มีท้องตรามายังเมืองอาลอง เมืองอาลองที่ว่านี้ปัจจุบันก็คือตำบลฉลอง มีบันทึกไว้ว่า มาถึงเมืองอาลองแวะพักหนึ่งคืน นมัสการสมภารทอง มีศิษย์เกะกะชื่อไอ้ไข่เด็กวัด ถึงจะเป็นเด็กเกะกะซุกซน แต่ไอ้ไข่ก็เปี่ยมด้วยอานุภาพพิเศษ แปลกแตกต่างจากเด็กทั่วไป ชอบช่วยเหลือผู้คน หากใครมีปัญหาที่หมดปัญญาที่จะแก้ไข เป็นต้องมาออกปากไอ้ไข่ทุกครั้งไป จึงไม่มีใคร รังเกียจ ถึงจะซุกซนเกเร ด้วยเป็นเด็กที่จริงจังทั้งวาจาและจิตใจ รับปากใครแล้วเป็นต้องทำให้ได้ ถึงจะเป็นอันตรายก็ตาม ว่ากันว่าควายตัวผู้ตัวไหนพยศ หากไอ้ไข่จับหางติดจะไม่ ปล่อยมือเป็นเด็ดขาด ถึงควายจะวิ่งอย่างไร จนควายตัวนั้นต้องละพยศหมดฤทธิ์ ไอ้ไข่จึงกลายเป็นเด็กที่เป็นขวัญใจของคนในยุคนั้น จนมาวันหนึ่ง อย่างรู้ด้วย ญาณของเด็กศักดิ์สิทธิ์ ว่าพระอาจารย์จะเดินทางกลับ พระอาจารย์ที่ว่านี้ก็คือ หลวงปู่ทวดเดินทางกลับจากอยุธยานะครับ ครั้นจะรอรับก็กลัวท่านจะพาตัวกลับ ด้วยสัจจะวาจาที่ให้ไว้ในครั้งก่อน ว่าจะอยู่ดูแลสถานที่นี้ สถานที่นี้ก็คือวัดเจดีย์นะครับ จึงเดินมุ่งหน้าลงในสระ หมายสละ กายสละชีวิต ให้เหลือแต่วิญญาณ เพื่อสิงสถิตดูแลดังกรรมที่ให้ไว้ในครั้งก่อน จากนั้นก็ไม่มีใครเห็นเด็กชายคนนั้นอีกเลย ไม่พบแม้แต่ร่าง ไม่พบแม้แต่เงา เพราะด้วยพลีกายละสังขาร เหลือแต่ดวงวิญญาณ ให้รักษา ถิ่นฐานสถานที่ วัดเจดีย์ต่อไป ครับนี่ก็คือเรื่องราวประวัติความเป็นมาของตาไข่ หรือไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์นะครับ ครับก่อนจากกันก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการหา สิ่งดีๆสาระดีๆมาฝากกันอีกนะครับ สวัสดีครับ